ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์สาวราศีมีน น่ารักน่ารักได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ราศีมีน ด้านการงาน ช่วงนี้คุณกำลังกลัดกลุ้มและค่อนข้างกังวลเรื่องงานมากไป ทำงานกับคนหมู่มากบางครั้งความโดดเด่นอาจจะทำให้คนรอบข้างอิจฉาคุณได้นะคะ และความที่คุณมีอะไรก็เข้าถึงหัวหน้าก่อน อาจทำให้ถูกมองไม่ดีในสายตาของบางคน ที่เขามองว่าหัวหน้าลำเอียงค่ะ พยายามลดความมีอีโก้ของตัวเองลง และมองคนรอบข้างให้มากขึ้นนะคะ ด้านการเงิน ช่วงนี้ค่อนข้างไม่ติดขัดอะไร มีเงินใช้จ่ายสบาย ทั้งผู้ใหญ่คอยสนับสนุนให้การช่วยเหลือค่ะ และตัวคุณเองก็ค่อนข้างรู้วิธีจัดสรรเงินได้ดี ช่วงนี้มีความคิดเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนต่างประเทศนะคะ ด้านความรัก ช่วงนี้ความรักมีความหวัง ใครที่โสดอยู่อาจจะได้เจอรักแท้ จิตใจดีเอาใจเก่ง และค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่กว่าค่ะ ส่วนใครที่คิดจะแต่งงาน ช่วงนี้ให้ชะลอไปก่อนนะคะ เดือนนี้อาจมีเหตุขัดข้องและความไม่ลงตัวในบางอย่างที่วางแผนเอาไว้ค่ะ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์รตีเปิดดวง 4G ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line สอบถามโทร 098-442-0234 หรือ add line ID @prvariety.